สวัสดีครับ กราบสวัสดีครูบาอาจารย์ที่เคารพรักทุกท่านของโลก ทุกแก่โลกมุมโลกครับผม เนาะ วันนี้ก็อากาศก็อึมครึมครับผม ลมมาครับผม วันนี้ก็ออกนอกสถานที่เนาะครับผม มาทำงานให้ครูครับผม ครูก็จักเฮ็ดหยังไว้แหม ขยุกขยุยไว้อยู่นี่ <laughs> เพิ่นขัด เพิ่นที่บำรุงงาน ดูแลเฟอร์นิเจอร์เนาะครับผม เป็นโต๊ะเนาะครับผม เป็นคลื่นหมด ผมก็ต้องมาเฮ็ดใหม่เนาะ ครูเพิ่นว่าสิเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดเองว่าซั่นเด้ เพิ่นก็บ่ได้เข้าใจในการเฮ็ดตัวนี้เท่าใดเนาะครับผม เนาะ บัดนี้มันก็เป็นคลื่นเป็นหยัง ผมต้องมาล้างใหม่ ขัดใหม่ แล้วลงสีใหม่หมดครับผม แล้วก็พร้อมเก้าอี้หกตัว มาขัด ครูก็ขัด ครูใส่เบอร์ละเอียดยิบคักโพดครับผม เพิ่นก็เลยไปปรึกษา บัดนี้ก็คงสิบ่ไหว ต้องให้ลูกศิษย์เฮ็ดครับผม เนาะ